<laughs> ไปหัวหน้าโพได้แล้วห้องเฮานะ
ชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะ
ห้องสอง
ห้องเบอร์สองชั้นเนี่ย
น่าจะสั้นหนึ่งว่าสั้นสองวะนี่หัวหน้าสั้นใดนี่โอ้สั้นสอง Go home, go to <laughs> บีหนึ่งหนึ่งซื้อโรงแรมอีหยังวะนัตติพอยต์วะลืมมันละ <laughs> โอ้ป้านี่เขาก็บ่เสียบไว้เนาะโอ้คิดที่ไรเสียบไว้เลยโซเลยเอาขนาดเจ้าเบานี่เสียบกัดไฟมันบ่ได้เด้นี่เด้เสียบสีไฟมันจึงเข้านะ <laughs> เรียบร้อยบัดนี้แน่ <laughs>
นอนเรื่องที่นะ
เอ้าคนไหนใหญ่นอนเตียงใหญ่นี่ติเอ้เอาปะเครื่องปะพี่แล้วหัวหน้าป้าหันก็ได้เอ้ามันคือวินวินวะเดี๋ยวนี้โอ้ยลองโดดเบิ่งเอ้าคักคักคักอ้าวคือเป็นป่าวะทางนี้สิบร้อน <laughs> ตื่นมาแล้วหัวหน้าตื่นมาหอบเด็กแนมสิบร้อน <laughs> ธรรมศาสตร์วังเวียงโอ้ยเห็นฝรั่งหน่อย
ตัวสิ
คลิปวิดีโอ
วิดีโอคอล
คลิปวิดีโอ
ใส่เกิบเพื่ออยากได้เกิบได้
เห็นฝรั่งน้อยแล้ว
เติมให้ไปเติม
โอ้บ่ได้เอาเกือบอีแตะมาเนาะ
จะคือสลิม
เนี่ย
เสื้อคือกันนะแม่
จะได้หมวกมันมีแต่สีเหลืองเหลืองแดง
เสื้อเป็นทีม
โอ้เป็นฝรั่งน้อยแล้วครับ
สีเหลืองก็สีแดง
เสื้อเป็นทีมเพิ่นว่าไปแม่เอาพวกเราเสื้อเป็นทีม
เมื่อเปลี่ยนรถเกือบคนหนึงเท่าไหร่ก็ห้าสิบห้าสิบเพื่อต่อที่บ่แม่นบ่
สี่สิบเลย
<laughs> ว่าเพื่อบ่ต่อ
นี่เท่าไหร่นี่
ไอ้เนี่ยสีขี้เหือเขา
เอออยู่นี่มีบ่โทรมา
คนละเหรอ
ขี่เฮือกายคิงวะตามว่าตามเวลาเวลาจะออกตอนแรงบ่ตอนเช้าจะแพงก่อนตอนแรงจะถูก
มีการโกงราคาอีกไปเที่ยวเนี่ยเช้าแบบ